ตัวเนี่ยเออไม้โด
สวัสดีครับติดล้อไรเดอร์วันนี้ครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันอยู่ที่
ปล่อยมึงปล่อยตาอุ้ยปล่อยสองผู้จัดการเถอะ
แม่น้ำบางปะกงครับในส่วนของ เดินทางมาจากบางขนาดครับ
ว่าแล้ว
<coughs> วันนี้ผมมีเพื่อนร่วมทริปนะครับก็มี พี่หนึ่งน้องสองแล้วก็พี่อุ้ย เรามาลงเรือตายามกันนะครับสำหรับวันนี้จะมีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
โอ้มัน
ผมพาไปดูครับ
เบอร์มันให้กูได้เมมไว้มึงมีเบอร์มา มีเบอร์โทรหามันดิ ไปปล่อยนั่นมาถูกนี่ เวทอิวโอ
โอเค
สวยเลย ไหนว่าที่เหลืองที่
เก่งเก่งดูแล้วเก่งจนตะคริวกินอ่ะ
หัก นั่นน่ะสายเอ็นใหญ่
ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกง งามงวยงงลงเธอ เธอหาโอเวรกรรมจำพรากจากไปไกลตา ในอุราระทมตรมไม่ เจ้าทำเมินพี่มองโทจะมองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อน นานก็เลือนลาง
เหลือแต่เปลือก
ปอกเปลือกให้เรียบร้อย
โบ้เลย
คุณตาอยู่นี่เลย มีประโยชน์ แอม
แทะ
มันช่วยแทะมันช่วยเล็บ
กุ้งตัวใหญ่เว้ย
ซัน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 
ไม่ให้มันตอด
ตัวใหญ่ปลาก็ใหญ่ตาม
เอางั้นเหรอ
อืม
โอ้โหเล็กก็มาขายใครวะน่ะ
เชื่อ ไม่เชื่ออาจารย์อุ้ยเชื่อใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยอยู่
ใหญ่เอาไว้
โอ้โหอะไรมาดึงขนาดนี้ ยังอยู่ได้เลย
เอ้ยพันกันเปล่าวะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
พันกัน
น้ำหนักเป็นไง
โอ้ไออู เบามาก
ตายเหรอ
เอาเมื่อกี้คิดว่าพันไม่พันนี่หว่า เอาพัน
ปลาอะไรตกลง
ตายเนี่ยจะอุ้ยอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาขึ้นมาก่อน โอ้
กูเรา เอาไปเนี่ยออกมานี่เนี่ย เอาขึ้นเลยปลาขึ้นนะหมุนขวานะถนัดด้วยนะ กูเรา
โอ้โห
สวยงาม
คนเรา ไปน้ำเบาแล้ว
ไม่ไปปลากำลังกิน
ไม่เอาไม่อยู่แล้ว
อุ้ยกุ้งนี่วะ
ยกเลย
ว้า
กลางกลาง
โคตรฟุกเลย บันทึกยัง ครับนี่เป็นแม่น้ำครับแม่น้ำบางปะกงอยู่ในส่วนของ เขาเรียกว่ามันเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างปราจีนนครนายกแล้วก็ฉะเชิงเทราครับ ถามว่าฟุกไหมฟุก กินกุ้งเป็นด้วย
เอาหน้าซื้อเสือดำมากินเดี๋ยววะ เพียวๆนะเปรี้ยวเปรี้ยว
พักเดียวรู้เรื่อง
รู้เรื่อง เราตกปลาก็ได้ลอยเรือมันเดียวเครื่องมันต้องติดหรอก ไอเรือปล่อยไหลไปนั่งกินเหล้าไปเลยเฉยไปเลย
พักเดียวรู้เรื่องเลย
ยก
สองยก
น่าจะเป็น
เลยไอ้อุกอะ
เอาสอง
เอาอกด้วยมั้ง มาแล้วจรวดทางเรียบ ปลาฉลามครับ อย่างนี้ต้องทอดผ่าหลัง แล้วก็ทอดให้แมวครับ
ดี สวนละสวนละ
กินละกินละ ให้ดีให้ดีให้ดี
ให้อยู่อีกวะเฮ้ย
ขยับเดียวก็จะวิ่งอย่างนั้นแหละ
อยู่ปะ
แน่นอนเว้ยอยู่เยอะอยู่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  ไม่วันนี้มาพี่เอกไว้เขียนที่ไม่ตกกุ้งเห็นตกได้อย่างนี้เลยชิบหาย กิวเว้ยกิว กองไว้
กระเบน
โอ้
อย่างนี้มาต้องอย่างนี้ใจเย็นมาต้องใจเย็นทองรออยู่แล้ว
ตัวนี้สามขึ้นเว้ย
น่าจะสองอะไร
สองลูกเบ็ดเล็กด้วย สวย
กิวกิวกิว
เหลืองมาเลย
7 ขีด
สั่นสั่นสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เว้ย เฮ้ยสู้เว้ย
ไอ้ดุ
เออวะเออวะ
ไปครับ
ใส่หมวกใส่หมวก
ก่อนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมหมด หรือว่าไอ้อู่จมูกมันไวกว่า
นี่เป็นปลาดุกทะเล ยังไงยังไงยังไง
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันจืดป่ะน่ะ
เมื่อกี้มันกินแล้วไงแต่มันตัวเล็กมันกินไงก็เลยให้ตัวใหญ่มาไล่
ไอ้ตัวเล็กนี่แหละมันกินตัวเนี้ยแหละ
เยี่ยมครับ ปลาดุกครับปลาดุกเข้า ครับยังไม่เจอไซส์ใหญ่ก็ประมาณสักครึ่งโล
ติดต่อ
ทางน้องอุ้ยก็ได้คน
ไส้ไหล
ได้หน่อย
ไส้ไหลเลย
ไส้ไหลด้วย
สวยงาม หนักเป็นไงตัวเนี้ย
ไอ้อู่ก่อน
อุ้ย
สนิทเลยเว้ยไม่ต้องกลัวรู้
ปลากินตรงนี้จะเพิ่งย้ายไป
ชัดหน่อยชัดหน่อย
เลย
ชัดหน่อย หล่อหล่อยิ้มหล่อยิ้มหวานด้วย
หวังว่าหน้าเขาอะกินตรงไหนเอา
แล้ว อุ้ยไม่ใช่ ญาติ
ลูก
สวย
เข้ามันทำไมอ่ะ มีเจ้าที่อยู่
เอ้ยคันเล็กเอาแล้วน่ะคันเล็กเล็กอยู่เล็ก
อยู่ เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำหนักหน่อยเว้ย
ตอนนอกเกม
ไอ้เหมือนเดิมมันเนี่ย
ไอ้เหมือนเดิม มันคืออะไรเหมือนเดิม
ไอ้อุก
เป็นเราก็ได้
เฮ้ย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 
ด้วยเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย
เกียร์ใต้เนี่ย
เดี๋ยวจะลูก
ตอนนี้ไม่งานมีปลาเข้าอยู่เลย จอดปลาตัวที่ได้อยู่ไหนตัว
คันใครวะเนี่ย สายเนี่ยใครวะเนี่ย
วาย นี่ไง
คัตเตอร์ด้วย
ง้างอย่างดีเลย ง้างเกือบวัดแล้วเมื่อกี้
ไอ้กันรุ่นใหญ่เลยรุ่นใหญ่เลย
นี่ไง
ดิ้นแล้ว อันเนี้ยตอนี่ไง นี่ไงผมก็ต้องไกล
ปลาใช่ไหม
มันสายใครมาไม่รู้เนี่ย
ไปฮะ
สายใส
ใช่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว
แกะเชือกก่อน
บางประกงนั้นคงขึ้นขึ้นลงลงใจอะน้องก็คงแล้วเลือนกะลอน ปากน้ำเค็ม ไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนางและจางจากตอนใจนารีสวยสดวงคดดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่กันดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่ แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกล ตุดกู ได้ยินเสียงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพัดถูอยู่ที่บางประกง